สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่กำลังรับชมรับเบิ่งอยู่ทางช่องสาวอังคาร channel ค่ะมื้อนี้สาวอังคารก็ได้มาขึ้นภูอีกคือเก่าละค่ะเมื่อวานนี่หยุดไปเนาะ ค่ะพาหลานไปหาหมอค่ะนะหลานบ่สบายค่ะมื้อนี้สาวอังคารก็ได้มาเก็บเห็ดค่ะ มากับไอทิศค่ะมื้อนี้ค่ะ ไปค่ะ สาวอังคารก็ได้พ้อดอกหนึงแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะ เก็บนำกันจ้ะนี่ค่ะดอกแรกแหกมันของสาวอังคารจ้า นี่ค่ะเป็นเห็ดกอค่ะ กอแดงเนาะ นี่ค่ะ อ่ะไปไปไปลุ้นนำกันค่ะว่าจะได้เห็ดหลายป่ะค่ะเมื่อนี้ปะ ไปเลยค่ะ เผิงหัวไม่ขีดค่ะเห็ดเผิงซาดละค่ะ อ่ะนี่ดอกงามอยู่จ้ะ นี่ โอ้แมงเริ่มแทะแล้วค่ะ แมงแทะเนาะ ก็ค่ะ โอ้ยเถ่าบ่น้อยได้บ่น้อยนี่ ดู โอ้ยเกือบเถ่าค่ะ ได้อยู่ดอก เพราะดินแห้งคักค่ะ พอได้อยู่เนาะ พึ่งจ้ะ ก็แดงจ้ะ นี่ค่ะ เกือบบ่ได้ ดินเพิ่นแห้งคักหลาย น้ำอยู่จ้ะนั่น ได้อยู่ ตุ่ม ตุ่มเห็ดก็แดงจ้ะ นี่ ค่ะเห็ดเพิงซาดค่ะ เห็ดเพิงหัวไม่ขีดแล้วเนาะค่ะสามดอกค่ะจุ่มกันอยู่ค่ะ นี่ค่ะ ผักบานแล้วเนาะ บานแล้ว นะตัวก็ได้อยู่เด้อค่ะบ้านเทาค่ะ โอ้ยเกือบสองคันมามามือนี่ค่ะ ดอกเนาะ คันบ่มานี่เท่าทิมแล้วนี่เนาะ มันบ่พอ บ่มีคนมาเก็บอ่ะ งามเลย เพิ่มจ้ะ เห็ดก็แดงสองดอกค่ะ โอ้ยเกือบบ่ได้นะสองคันก็ได้เกือบมาบ่ทัน สองดอกค่ะ ดินแห้งคักเลยค่ะ ดินแห้งค่ะเมื่อนี้ค่ะ ฝนบ่ตกเนาะสองสามมือแล้วค่ะนี่ มึงสางคันพอเห็ดไข่ค่ะดอกบักง่ายค่ะ ได้บ่เนาะ ดินแห้งคักหลาย ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่ ได้ดอกเดียวนี่แหละค่ะเมื่อนี้ค่ะหาก็พอนี่แหละค่ะเห็ดไข่ค่ะ มดจอเต็มเลยค่ะ ใส่กระตาเนาะ เห็ดขาวดินจ้ะ พวมออกค่ะ จุ่มงามอยู่จ้ะ ก็ค่ะ ลี่อยู่คักอยู่แน่ค่ะเบิ่งดู ก็บ่เบิ่งคักก็บ่เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อู้ต้องเบิ่งคักๆจ้ะ เห็ดดินแห้งเห็ดกระดอกแตกหมดแล้วจ้ะ ขาวดินจ้ะ ก็ได้เวลาสรุปเห็ดของสาวอังคารแล้วค่ะ กะมื้อนี้ก็ย่างอวยอ้อมไก่คือเก่าล่ะค่ะย่างไก่เติบเลยค่ะค่ะแต่ว่าดินก็แห้งแล้วเนาะฝนบ่ตกหลายมื้อแล้วค่ะเห็ดก็บ่รู้ว่ามื้อใดมันเห็ดสิออกอีกเนาะค่ะก็ต้องรอฝนอีกพุ่นล่ะค่ะแต่เห็ดก็ออกอยู่ค่ะแต่ว่าก็ออกบ่หลายค่ะมื้อนี้สาวอังคารก็ได้อยู่ค่ะนี่ นี่ค่ะ ก็ได้เห็ดก็เห็ด ไข่มีดอกนึงค่ะเห็ดไข่ค่ะแล้วก็เห็ดผึ่งค่ะเห็ดข้าวดินนิดหน่อยค่ะค่ะ มักก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้สาวอังคารในด้วยค่ะเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวอังคารค่ะค่ะสุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์กันเมื่อสุขูสุคนเด้อค่ะสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ